รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับรายการระเบียงใต้ค่ะเช่นเดิมนะคะถ้าพบกับรายการระเบียงใต้เราจะมานั่งแลงถึงนโยบายหรือว่าการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐที่จะตอบโจทย์พื้นที่หรือว่าพัฒนาศักยภาพของคนในพื้นที่ให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเองค่ะวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่จะมานั่งแลงค่ะว่าศักยภาพของการพัฒนาของหน่วยงานภาครัฐถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เขาได้มีรายได้หรือว่าได้มีส่วนใดส่วนเสียในการขับเคลื่อนในพื้นที่วันนี้เรามาแลงถึงเรื่องของ YRU ครัวฮาลาลนั่นเองค่ะแต่ว่าความเป็นมาจะเป็นพันผือและเรามาแลงกับใครพามาอยู่ที่นี่เลยค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรนั่นเองค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลิลาอดุลยศาสตร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะคณบดีค่ะแน่นอนค่ะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งในจังหวัดยะลาเองและ14จังหวัดภาคใต้เองถ้าพูดถึงคำว่า YRU ครัวฮาลาลค่ะอยากจะให้ท่านคณบดีพูดถึงก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มีเป็น YRU ครัวฮาลาลขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็ YRU ครัวฮาลาลนะคะซึ่งวันนี้เราก็นั่งอยู่ที่
ค่ะ
YRU ครัวฮาลาลนี่เองนะคะแต่เป็นโซนด้านหน้า
ค่ะ
YRU ครัวฮาลาลเนี่ยเกิดขึ้นมาจาก ความตั้งใจของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็โดยการขับเคลื่อนของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรนะคะโดยมีเป้าประสงค์ก็คือประการแรกก็คือเพื่อที่เราจัดการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนาตำรับอาหารนะคะการแปรรูปอาหารนะคะแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะยกระดับมูลค่า
ค่ะ
เพิ่มให้แก่อาหารนะคะก็เราก็ดำเนินการภายใต้การทำหลักสูตรขึ้นมาหลักสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า หลักสูตรการประกอบอาหารฮาลาลนะคะซึ่งอยู่ภายใต้คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะก็โชคดีท่านอธิการก็สนับสนุนการดำเนินงานของพวกเรานะคะในการขับเคลื่อนการทำหลักสูตรนี้เพราะหนึ่งนอกจากที่เราอยากจะพัฒนาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนและการวิจัยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่2ของเราก็คือเราอยากจะช่วยชุมชน
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยในท้องถิ่น
ค่ะ
นะคะตามพันธกิจของคลังปัญญาชายแดนใต้ของเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการที่จะบริการวิชาการด้วย
อือหือ
นอกจากสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านให้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องตั้งแต่1ก็คือการพัฒนาตำรับอาหารตั้งตำรับการปรุงการทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ2ก็คือเรื่องของการแปรรูปเพื่อยกระดับ
อือหือ ค่ะ
ของอาหารนะคะสร้างมูลค่าเพิ่มการถนอมอาหารในรูปแบบต่างๆโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็การทำมาตรฐานนะคะให้แก่อาหารไม่ว่าจะเป็นอย.ฮาลาลมผช.
ค่ะ
แล้วก็ ยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP เป็นต้นอันนี้เป็นการที่เราสร้างผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานเพื่อที่จะ
อือหือ ค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อาหารนะคะแล้วก็ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของการที่เราจะ
ค่ะ
ทำให้บุคลากรหรือนักศึกษาของเราเนี่ยที่มีแนวคิดที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะคะสามารถนำความรู้จากชั้นเรียนจากการวิจัยไปต่อยอดพัฒนาตำรับอาหารเป็นของตัวเองนะคะส่งครัวฮาลาลหรือมาร่วม
ค่ะ
กับครัวฮาลาลแล้วก็จำหน่ายให้เกิดรายได้ในกลุ่มของนักศึกษาได้ค่ะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะก็
อือหือ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ขับเคลื่อนภายใต้หลักสูตรการประกอบอาหารฮาลาลค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่ท่านคณบดีได้แล้งว่ามันเชื่อมโยงทั้งหมดค่ะหนึ่งในส่วนของหลักสูตรเพราะว่าที่นี่ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นสถานศึกษาแล้วก็คอยให้ความรู้ส่วนหนึ่งการจัดหลักสูตรเนี่ยก็จะต้องตอบโจทย์ว่าชุมชนจะได้รับอะไรมั่งและสุดท้ายแล้วจากหลักสูตรนี้เองสอนให้น้องๆได้เป็นผู้ประกอบการและอีกหนึ่งส่วนก็คือน้องๆเนี่ยที่จบจากหลักสูตรนี้อาจจะไปเป็นเชฟของครัวใดๆที่นึงก็ได้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพให้มันตอบโจทย์พื้นที่แล้วก็ให้เป็นไปได้จริงไม่ใช่ว่าเป็นภาพแค่วาดฝันอย่างเดียวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสร้างขับเคลื่อนจากYRU
ค่ะ
ครัวฮาลาลให้ชุมชนท้องถิ่นและพี่น้องเนี่ยได้รับจุดมุ่งหมายในการพัฒนาศักยภาพนั่นเองค่ะทีนี้ในส่วนของทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยท่านคณบดีได้พูดถึงความเชื่อมโยงทั้งหมดเลยชุมชนวัตถุดิบตัวนักศึกษาแล้วก็หลักสูตรทั้งหมดเชื่อมโยงหมดทีนี้ถามว่าเหตุผลที่เราจัดที่นี่ขึ้นมาแล้วทำไมถึงจะต้องเป็นอาหารฮาลาลอย่างเดียวเพราะอะไรคะตรงนี้
ค่ะ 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 เราทำอาหารฮาลาลเพราะ
ค่ะ
คำว่าฮาลาลเป็นตัวบอกคุณภาพของอาหารนะคะคำว่าฮาลาลไม่ได้หมายถึงสิ่งที่มุสลิมรับประทานอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ภายใต้คำนี้ มันเป็นตัวบอกว่าตั้งแต่วัตถุดิบ ตั้งแต่กระบวนการจัดการกับวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นการล้างการเตรียมไปจนถึงการปรุงจนกระทั่งเป็นจาน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
มันผ่านมาด้วยคำว่ามาตรฐานทั้งสิ้นนะคะเพราะฮาลาลมันคือศาสตร์
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่บอกถึงมาตรฐาน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยบอกว่าโอเค เราอยากจะทำตรงนี้เนี่ยให้เป็นครัวที่คนกินแล้วได้อาหารที่มีมาตรฐานปลอดภัยตอนนี้เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ
ค่ะ
65 ซึ่งณวันนี้ก็ประมาณ 4 เดือนแล้ว
ค่ะ
นะคะ ที่เราได้เริ่ม try out ในการเปิดครัวรับออเดอร์
ค่ะ
นะคะ โดยเน้นอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ อาหารที่เป็นเมนูที่ทางหลักสูตรเขา ตั้งตำรับขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ
หรือพัฒนาจากอาหารอัตลักษณ์ที่มีอยู่แล้ว ให้มีความเป็นอัตลักษณ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ โดยเน้น ingredient วัตถุดิบจากท้องถิ่น หรือวัตถุดิบของชุมชน ก็เป็นการช่วยผู้ประกอบการด้วย วันนี้ก็มีการรับอาหารภายในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
รวมถึงภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ทางภายนอกเช่นเดียวกันค่ะว่า หน่วยงานไหนที่ต้องการจะสั่งอาหารกับเราก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้ที่ครัวฮาลาล ไม่ว่าจะเป็นอาหารกล่องอาหารเบรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อื่นๆการตั้งโต๊ะอาหารนะคะ
ค่ะ
เราก็ทำตรงนี้
อือฮึค่ะ
นะคะ ก็ ผลประกอบการที่ผ่านมาในช่วง 4 เดือนก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นช่วง try out แต่เราก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้มันจะ ขยายแล้วก็เป็นที่ต้องการของ ท้องถิ่นของประชาชนของหน่วยงานต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือนักศึกษานะคะ ที่ต้องการที่จะหารายได้กับครัวฮาลาลค่ะ
ค่ะตั้งแต่การดำเนินการมาตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันนี้ก็เห็นท่านคณบดีลงมาตรวจงานลงมาดูบ่อยๆประเมินแล้วจากคุณภาพของเราการันตีให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องการันตีว่าอร่อยนะคะไม่อร่อยเราไม่เปิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเปิดเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรกับการที่เราจะพัฒนาตำรับอาหารให้มีรสชาติดี
ค่ะ
นะคะ การเปิดครัวหัวใจสำคัญก็คืออาหารต้องมีคุณภาพแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีแล้วก็เมนูต่างๆที่ได้ชิมมานะคะ ก็ คิดว่าวันนี้เราพัฒนาไปได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็คงจะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพูดถึงเมนูอาหารเราบอกว่าถ้าเปิดครัวแล้ว มันต้องมีอัตลักษณ์ของเรา
ค่ะ
signature เราก็ต้องมีด้านหน้าที่โต๊ะของเราเนี่ยมีอะไรนำเสนอบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เลยนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเป็นอาหารอัตลักษณ์ท้องถิ่น นั่นก็คือทุกคนรู้จักไก่กอและนะคะที่เราจะรับประทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวหลาม
ค่ะ
นะคะแต่เราเอามาแปรรูปนะคะปรุงให้มีความ เข้มข้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาไปทำให้อยู่ในลักษณะเป็นอาหารแช่แข็งนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานไก่กอและแต่หาทานยากก็
อือฮึ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะมาอุดหนุนครัวฮาลาลแล้วก็เอากลับบ้านไป freeze เอากลับบ้านไปเวฟเพราะมันเป็นอาหาร
ค่ะ
freeze นะคะก็ไปเวฟทานได้
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าต่อไปคงจะนำไปขึ้น shelf ที่ YRU ครัวฮาลาลนอกจากนี้ก็ยังมีอื่นๆอีกวันนี้ที่อยู่หน้าโต๊ะนี้อาจจะมีไม่เยอะมากนะคะอันนี้เป็นแกง
ค่ะ ค่ะ
กะทิอัตลักษณ์ท้องถิ่น
อือฮึค่ะ
นะคะชายแดนใต้ก็อยู่ระหว่างการตั้งชื่อเดี๋ยวทีมงานคงจะแนะนำตัวนี้ซึ่งถ้าดู ingredient แล้วก็จะเป็น ingredient ที่เป็นสมุนไพรเป็นหลักเลย
ค่ะ
นะคะในเรื่องของศาสตร์ของวิทยาศาสตร์เราก็เอาเข้ามาสวมกับการประกอบอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของการจัด ingredient จะต้องมีความหมายว่าผู้บริโภคได้รับโภชนาการที่ถูกต้อง
อือฮึ ค่ะ
นะคะเพราะอันนี้ก็คือเป็นข้อดี
อือฮึ
ของการปรุงอาหาร
ค่ะ
ในแบบที่เราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ค่ะ
สูตรพิเศษของครัวฮาลาลนะคะที่รสชาติก็จะมีความแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงโดยอัตลักษณ์ของครัวนะคะก็วันนี้เรามีออเดอร์รับออเดอร์จากข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะได้ชิมอันนี้ก็จะเป็น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แกงของมาลายูท้องถิ่นชายแดนใต้
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นออเดอร์สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้ที่ YRU Fresh Mart นะคะนี่ที่แรก 2 ก็คือเรามีเพจของ YRU ครัวฮาลาลมี LINE ของ YRU ครัวฮาลาลและเบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งเดี๋ยวคงฝากทางรายการช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบอร์โทรของครัวฮาลาลนะคะหรือถ้าแวะเวียนเข้ามาในมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ YRU ครัวฮาลาลก็ตั้งอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรนะคะซึ่งอยู่บริเวณอาคาร 5 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะมีอะไรฝากบอกถึงผู้ชมถึงความเป็น YRU ครัวฮาลาลบ้างค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของทางหลักสูตรการประกอบอาหารฮาลาลทางคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรรวมถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมถึงเราได้ ช่วยเหลือนักศึกษาด้วยการจัดการเรียนการสอนพัฒนาในเรื่องของการวิจัยดังที่บอกนะคะทั้งในเรื่องของการพัฒนาตำรับอาหารการแปรรูปการสร้างมูลค่าการเดคอเรตตกแต่งจานสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารทั้งสิ้น
ค่ะ
รวมถึงมาตรฐานอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นอย.ฮาลาลมผช. โอท็อปนะคะสิ่งเหล่านี้เราสามารถสร้างอาชีพหรือยกระดับอาชีพให้แก่คนในท้องถิ่นได้นะคะก็เราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ของพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แม้จะเป็นที่เล็กๆนะคะแต่เราได้ช่วยเหลือท้องถิ่นตามพันธกิจของเราก็เป็นความภาคภูมิใจของเราก็อยากจะฝากทุกคนให้สนับสนุน
ค่ะ
YRU ครัวฮาลาลนะคะก็เท่านี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะท่านคณบดีซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ดูแลควบคุมค่ะตั้งแต่เรื่องของการจัดตั้งหลักสูตรจนกระบวนการสุดท้ายแล้วแผนของการที่จะส่งต่อสู่ตลาดต่อไปค่ะสร้างรายได้ให้กับน้องๆที่เป็นนักศึกษาเองและสุดท้ายท้ายที่สุดที่สำคัญนั่นก็คือทำให้ชุมชนค่ะที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้มีรายได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะมาแลกค่ะช่วงแก๊ปมาฝากมีอะไรมาฝากกันมา
ช่วง
แก๊ปมาฝาก ช่วงแก๊ปมาฝากวันนี้ค่ะผ้ามาจิบกาแฟแลกเขาตานอปุเตอำเภอบะนังสตาจังหวัด YALA ค่ะตะแลงถึงพื้นที่อำเภอบะนังสตาแต่ก่อนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่บ่อยหนทีเดียวค่ะแต่ว่าว่างนี้ทางอำเภอบะนังสตานะคะก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวในพื้นที่อำเภอบะนังสตาเพราะว่าที่นี่ค่ะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามโดยเฉพาะในตำบลตะนอปุเตะค่ะบ้านซอยเมืองซึ่งกาห่างจากนุ่นย้ายไปไม่ไกลมากค่ะพี่น้องในชุมชนปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่น่ากลัวกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะเปิดร้านขายกาแฟอาหารริมเนินเขาค่ะท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเทือกเขาและธรรมชาตินั่นเองค่ะโดยทางเจ้าของร้านก็บอกว่าเริ่มแรกก่อนจะมาเปิดเป็นร้านกาแฟกับพี่ชายมีบ้านพักอยู่ริมเชิงเขาพอตอนหลังเห็นนักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูปกับธรรมชาติเชิงเขาที่สวยงามก็เลยมีแนวคิดว่าเปิดร้านขายกาแฟรองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะมีทางพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เองและจังหวัดใกล้เคียงแวะมานั่งพักกินกาแฟถ่ายรูปสวยๆกับวิวสวยๆที่เป็นธรรมชาติส่วนวิวที่นี่ก็จะมีอยู่2ช่วงด้วยกันค่ะนั่นก็คือช่วงหัวเช้าก็จะเห็นหมอกและถ้าเป็นวันเย็นๆก็จะเห็นวันตกงามๆไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะถ้าใครสนใจชอบธรรมชาตินั่งสอดกาแฟและธรรมชาติก็แวะมาได้ที่นี่เลยนะคะ
ช่วง
แก๊ปมาฝาก ค่ะท่านผู้ชมคะรอบมาแล้งกันลาในช่วงที่2ค่ะและเดี๋ยวนี้ได้เห็นแล้วว่าใส่ถึงที่นี้ต้องมีการจัดตั้งYRU ครัวฮาลาลในพื้นที่แล้วก็ตอบโจทย์อะไรกับคนในพื้นที่มังค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับอาจารย์ที่จะมาดูแลว่าครัวฮาลาลที่นี่เนี่ยจะต้องเอาวัตถุดิบมาจากไหนและสุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยช่วยเสริมหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับพื้นที่ได้ผันผือมังตอนนี้เรานั่งอยู่กับดร.กูรอซิยะยามิงรูเดงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรพูดถึงหน่อยว่าครัวYRU
ค่ะ
ครัวฮาลาลของเราเนี่ย มีความโดดเด่นแตกต่างจากเพื่อนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ขอย้อนถึงพันธกิจของ YRU ครัวฮาลาลก่อนนะคะ
ค่ะ
พันธกิจของครัวฮาลาลเนี่ย YRU ครัวฮาลาลเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษาสาขาการประกอบอาหารฮาลาลนะคะให้เด็กฝึกในช่วงระหว่างเรียนก็จะทำให้เด็กมีรายได้ในช่วงระหว่างเรียนไปด้วยนะคะได้ฝึกทักษะตัวเองไปด้วยอย่างที่สองก็เป็นแหล่งผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายให้กับบุคลากรภายในมหาลัยแล้วก็มีการรับจัดเบรกให้กับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานภายนอกบ้างนะคะอย่างที่3ก็คือเป็นการ อนุรักษ์นะคะอนุรักษ์เกี่ยวกับอาหารอัตลักษณ์ท้องถิ่นในพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มันกำลังจะสูญหายไปอะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่4เลยเนี่ยก็คือ เกี่ยวกับ การคิดค้นเมนูอาหารหรือตำรับอาหารโดยที่ใช้วัตถุดิบ
ค่ะ
นะคะในพื้นที่แล้วก็ใช้เมนูอาหารด้วยแล้วก็นำมา พัฒนาต่อยอดมาเป็นอาหารแช่เยือกแข็งเพื่อ ส่งเสริมหรือว่าให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ที่สนใจต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจอาหารในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเป็นแหล่งที่ส่งเสริมให้กับ ผู้ประกอบการไปด้วยนะคะส่วนจุดเด่นที่เราต่างจากที่อื่นก็คือในการขบวนการผลิตอะค่ะเราพยายามยึดขบวนการผลิตตามหลักฮาลาลตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบนะคะรวมถึงขั้นตอนการล้างขบวนการผลิต
ค่ะ
ทุกอย่างอะค่ะจนกระทั่งถึงมือผู้บริโภครวมถึงเราจะมีการคิดคุณค่าทางโภชนาการนะคะให้กับผู้บริโภคด้วยว่าการที่คุณทานอาหารจากครัวไปเนี่ยในหนึ่งมื้อเนี่ยคุณจะได้รับพลังงานเท่าไหร่มีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ อืมค่ะก็จะมีการคิดมาให้เรียบร้อยเลยว่า
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่ะมื้อนี้มีคุณประโยชน์ทางสารอาหารได้อะไรเป็นยังไงทีนี้ถามถึงในส่วนของว่าแน่นอนว่าถ้าเปิดครัวครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องใช้บุคลากรทั้งเป็นตัวของทีมงานอาจารย์เองนักศึกษาเองพูดถึงทีมงานหน่อยค่ะว่ามีใครบ้างที่แบบหลักๆที่จะต้องมีการอยู่ในครัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะทีมงานที่จะเกี่ยวข้องในครัวนะคะก็จะมีอาจารย์นะคะในสาขาการประกอบอาหารฮาลาลนะคะก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์นิภาพัฒน์กุลทนนะคะก็มีดร.ภัทรวดีเอียดเต็มอาจารย์กมลทิพย์กันไพเราะอาจารย์กิติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะกิติ สุบรรณประดิษฐ์นะคะแล้วก็มีเชฟอีก2ท่านนะคะก็คือจะเป็นน้องพลพัฒน์นะคะชัยนิมิตรกับน้องซูเฟียนนะคะจะเป็นเชฟที่ช่วยแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเด็กนักศึกษาที่มาช่วยงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ส่วนการระบบของการดูแลครัวก็คือจะมีตัวดิฉันนะคะเป็นหลักในการ
ค่ะ
ดูแลครัวทั้งหมด
อือหือ
ในเรื่องขบวนการผลิตนะคะแล้วก็จะมีอาจารย์ภัทรวดีนะคะเป็นคนรับออเดอร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจารย์กมลทิพย์เป็นดูแลเกี่ยวกับการเงินนะคะแล้วก็
อือหือ
ส่วนคนที่ลงมือผลิตหลักๆก็มีตัวดิฉันมีอาจารย์กิติแล้วก็น้องพลพัฒน์แล้วก็น้องซูเฟียนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะเราก็แบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อยเลยว่าใครดูแลดำเนินการเรื่องอะไรบ้างทีนี้พอเราพูดถึงในส่วนตรงนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าวัตถุดิบเนี่ยในการที่จะสรรหามาใช้เนี่ยก็จะต้องตอบโจทย์ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยอยากจะให้อาจารย์พูดถึงวัตถุดิบหน่อยค่ะว่าวัตถุดิบแต่ละเมนูที่เราทำเนี่ยเราไปเอามาจากไหนทำไมถึงต้องเป็นจุดนี้อะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในครัวนะคะเราก็จะมีการนำวัตถุดิบในท้องถิ่นแล้วก็วัตถุดิบที่ได้จากโครงการต่างๆ
ค่ะ อาค่ะ
นะคะวัตถุดิบในท้องถิ่นก็คือเราจะเอาจากผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นเนื้อเราก็จะมาจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบูเกตจงานะคะเราก็จะเอาเนื้อมาทำในครัวนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมาจากโครงการพระบรมราโชบายในรัชกาลที่10อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมี โครงการที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นน่ะสองส่วนด้วยกันก็คือการยกระดับ ผลิตภัณฑ์โอท็อปใน3จังหวัดเราก็จะเอาอย่างเช่นเอาเครื่องแกงส้ม มาใช้ในครัวเอาปลากุเลาเค็มอะค่ะมาทำเป็นข้าวผัดปลากุเลา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโครงการยกระดับชุมชนยากจนนะคะซึ่งโครงการนี้เขาจะส่งเสริมให้
อือฮึ
ประชาชนที่ยากจนนะคะให้มีการเลี้ยงไก่การปลูกผักสวนครัวปลูกผักสลัดปลูกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาวัตถุดิบเนี้ยค่ะมาทำในเมนูในครัวค่ะ
ค่ะแล้วณปัจจุบันนี้ล่ะคะเราเริ่มแบบว่ารับออเดอร์กี่ชนิดกี่แบบและต่อวันเนี้ยเท่าไรได้คะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มรับออเดอร์ด้วยการคือตอนนี้ครัวค่ะใน5วันเนี่ยเราจะทำการหลักๆอยู่2วันนะคะส่วน3วันที่เหลือเนี่ยเราจะรับการจะรับจัดเบรกทั้งหน่วยงานภายในมหาลัยเองแล้วก็ภายนอกนะคะในการรับจัดเบรกเนี่ยก็จะมีอาหารกลางวันกับอาหารว่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีอาหาร แล้วจะมีอาหารตามที่เขาจัดงานในมหาลัยค่ะซึ่งแล้วแต่ว่าเขาจะระบุเป็นอาหารชนิดไหนแต่หลัก
ค่ะ
อาหารของครัวเนี่ยก็จะมีอาหารจานเดียวนะคะก็คือเป็นเมนูทั่วไปค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารชุดนะคะก็จะเป็นพวกแกงพวกข้าวกินกับแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอาหารสำหรับจัดงานเลี้ยงแล้วก็มีอาหารอัตลักษณ์อะค่ะเราก็จะมีเมนูพวกนี้ค่ะให้ผู้บริโภคหรือว่าใครที่ต้องการออเดอร์ค่ะเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้เมนูอะไรซึ่งเราจะมีการเซตราคาไว้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ส่วนการรับ ปริมาณของการทำอะค่ะ ตอนนี้ในครัวเนี่ยถ้าที่เราทำในวันอังคารกับวันพฤหัสเนี่ยเราจะรับวันหนึ่งเนี่ยเป็นอาหารกลางวันอะประมาณ40กล่อง
ค่ะ อา
เนื่องมาจากว่าบุคลากรเรายังมีน้อยอะค่ะแล้ว
ค่ะ
เด็กนักศึกษาเองเนี่ยเราเพิ่งรับเป็นปีแรกของปี64
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยสามารถทำได้เท่านี้แต่ส่วนออเดอร์ที่มาในการจัดเบรกอะค่ะ
อือฮึ
แล้วแต่ผู้จัดเลยค่ะผู้ออเดอร์เลยค่ะว่า
ค่ะ
ต้องการให้เราจัดปริมาณเท่าไหร่ค่ะ
อืมอนาคตในส่วนของครัวฮาลาลของเราเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะ
ค่ะในอนาคตอะค่ะหลังจากที่จะมีการเปิดครัวในวันที่14กุมภาเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะ ที่วางแผนไว้อะค่ะก็คือเราจะรับออเดอร์ทุกวัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีการรับทั้งหน่วยงานภายในแล้วก็ภายนอกนะคะนอกจากนี้คือเราก็จะมีการพัฒนาอาหารนะคะโดยเฉพาะอาหารอัตลักษณ์นะคะเราพยายามจะอนุรักษ์ตัวนี้เอาไว้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ในเมนูอาหารอัตลักษณ์เนี่ยเราพยายาม ที่จะพัฒนาให้คนทุกรุ่นนะคะทุกช่วงวัยเนี่ยสามารถบริโภคได้เพราะบางทีเนี่ยคนก็จะมองว่าอาหารอัตลักษณ์เป็นอาหารที่ไม่น่าทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการปรับในรูปแบบเป็นอาจจะเป็นอาหารฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรวมถึงมีการ
อืม
หาคุณค่าทางโภชนาการนะคะเหมือนจัดเป็นเซตอาหารนะคะว่า
ค่ะ
อาหารชนิดนี้เหมาะที่จะทานกับกลุ่มไหนเป็นอาหารชนิดไหนรวมถึงในอนาคตอีกถัดไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะมีการพัฒนาเป็นอาหารสุขภาพ
อือหือ ค่ะ
เรายินดีที่จะได้รับคำติชมหรือว่าคำแนะนำจากผู้ที่ทานอาหารของเราอะค่ะเพราะเรามองว่าเราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภครวมถึงคอนเซปต์ของเราเนี่ย เราก็ยังคงไว้ซึ่งการอนุรักษ์ในทุกเรื่องอะค่ะที่เกี่ยวกับอาหารในพื้นที่รวมถึงการรับ การพัฒนาอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาค่ะถ้าใครได้ผ่านมาทางมหาลัยราชภัฏยะลานะคะทางYRU ครัวฮาลาลนะคะก็ยินดีให้ท่านนะคะได้ลองมา ลิ้มลองชิมอาหารทางครัวค่ะคือทางครัวเนี่ยพยายามจะมีการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะเพื่อให้ อาหารที่เราผลิตออกมาเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการเพื่อที่ว่าผู้บริโภคเนี่ยทานเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะได้รับ รสชาติอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าต่อสุขภาพของท่านค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะท่านผู้ชมค่ะได้เห็นแล้วนะคะว่ากระบวนการการขับเคลื่อนอีกส่วนหนึ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ที่จะตอบโจทย์การพัฒนาศักยภาพทางตัวของนักศึกษาเองในรูปแบบของการบริหารจัดการของมหาลัยเองและสุดท้ายแล้วพี่น้องประชาชนก็สามารถสร้างรายได้ที่สำคัญค่ะอนาคตของสินค้าหรือว่าอาหารฮาลาลถือว่าเป็นตลาดที่เปิดกว้างและสามารถเปิดตลาดได้อีกหลายหนทางทีเดียวค่ะวันนี้ก็เป็นการแลงเรื่องของนโยบายที่ขับเคลื่อนภายใต้การทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่นี่เลยค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะหนหน้าค่ะเราจะพาทุกท่านไปนั่งแล้งกับใครหรือว่าอะไรผันผือติดตามได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้บีทีมงานและก็อาจารย์ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ